เอาเรื่องที่ไปโรงพยาบาลตรวจตาก่อนเป็น
อ่า
ตรวจตา
อะไรคะ
ปีนี้กฐิน
อ่ะ
10 กว่าวัดแล้วก็เวลาไปอ่ะไม่ได้
เออ
วัน
คืออดนอนไงอดนอนแล้วตาเป็นในเนี้ยตาขาวอ่ะมีน้ำอยู่ในลูกตาแล้วปูดออกมา
ค่ะ
อ่า
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
แม่ก็เลยแบบเฮ้ยไปเพ่งดูในกระจกมันมีแบบเหมือนมันพองขึ้นมาตรงเนี้ย
อืม
แล้วเวลาเรากระพริบตาเราตื่นมาแล้วทำไมคับวะรู้สึกคับไปส่องกระจกดู น้ำใสๆอยู่ในลูกตาขาว
แล้วหมอก็
แม่ก็เลยหมอต้องไปเอาเข็มเจาะ
ว้า
แต่เขาก็เจาะแบบระวังอ่ะเพราะกลัวว่า
อ่ะ
พอเจาะแล้วจะโดนเส้นเลือดและตามจะแดง
สรุปหมอบอกว่าเป็นอะไร
หมอวินิจฉัยว่าไงคะแม่
หมอบอกว่าไงรู้ป่ะ มันอาจเป็นไปได้บอกคุณหมอเกิดจากตาแห้งไหมเกิดจากตาแห้งไหมคะคุณหมอบอกว่า อ๋อไม่เกี่ยวค่ะมันเป็นไปได้คือยังไม่รู้คำตอบของหมอเลยทุกวันนะ มันสามารถเป็นไปได้คุณหมอพูดอยู่แต่
เป็นไปได้คืออะไร
เป็นไปได้คือ
คุณหมอแล้วมันเกิดจากอะไรความดันตาไหม
เออ
หรือว่าเราตาแห้งหรือว่าเราอดนอนมากเรานอนไม่พอ
เออ
มันอาจเป็นไปได้ค่ะ
อ๋อ
แล้ว
สรุปว่าตาเป็นอะไรไม่รู้
ไม่รู้ทุกวันยังไม่รู้เลยว่า
แล้ว
เป็นอะไร
อ่า
มันจะเป็นอีกไหมแม่
ก็ไม่กลับไปหาหมอแล้ว
อ๋อ
แล้วตอนนี้อะคะอาการ
ก็เลยก็ขยี้แม่งเองอย่างเงี้ย
แล้วแบบ
แล้วมันก็แตก
แล้วอาการตอนที่มันเป็นหนักๆคือมันยังไงอะ
อุ้ย
มันจะคับตาหนูมันเหมือนอะไรเข้าตามันเหมือนแบบว่าหนูเคยมีแบบสำลีเข้าตา
อ่า
เออ
เส้นผมเล็กๆเข้าตามันจะคับเวลากระพริบเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันมาอีกแล้ว
อ่า
เพิ่งเป็นปีนี้ค่ะรู้ว่าเราแก่วะ
แม่ไม่กลัวจะติดเชื้อเหรอแม่สมมติว่าไม่ได้ไปหาหมอเพราะเราขยี้ขยี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ เพราะว่าเรารู้จังหวะของเราเรารู้แล้วเราคุมแล้วก็สักพักหนึ่งมันหายเราก็ไปดูมันก็หายและอีกวันหนึ่งมันก็มาอีกแล้วว่ะ
อ่ะกลัวมาก
มันขึ้นซ้ำอย่างเงี้ยเหรอครับ
มันขึ้นซ้ำที่เดิม
ตอน ที่มันแตกออกค่ะแม่มันรู้สึกไงคะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
อ๋อ
ตอนนี้แม่ก็พยายามหายาหยอดเข้าไปยาล้างตายาอะไรเงี้ย แต่วันไหนมัน อาทิตย์หนึ่งตอนนี้เป็นอยู่ประมาณ2 ครั้ง
แอบกลัวไหมว่ามันจะเดี๋ยวมันจะเสียสภาพ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวแม่ต้องไปเช็คตาจริงๆจังๆแล้วเนี่ยมันอาจเป็นไปได้หมอบอกนะมันสามารถเป็นได้
อ่า กลัวไหมคะกังวลไหมคะกังวลไหม
กังวลนะจริงแล้วกลัวว่า ตาเราแห้ง พอตาเราแห้งแล้วมันอาจจะเดี๋ยวมันก็จะลามเป็นต้อเป็นอะไรเนี่ยแล้วก็ถามว่ามันเป็นต้อลมไหมหรือว่าต้ออะไรคุณหมอ
อ่าไป
ไม่ใช่ค่ะมันสามารถเป็นได้
อืม
ก็อยู่แต่คำเนี้ย
อ่า
อ่า
เอาไงดีครับคุณหมอ
สรุปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเป็น
อ่า
โอเคโอเค
อะไรอยู่ดี
ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเลยโอ้
อ่า
อืม
โอเค
โอเคค่ะ
ไม่รู้ตอบยังไงดีอ่ะ
อินเสิร์ตกันแม่
จบยังอ่ะ
จบ
จบ